สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพบมาพ้อแม่เพ็ญ Channel คือเก่าล่ะจ้า มากับที่รักแม่เจี๊ยบของแม่เพ็ญจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้ต้มไส้พี่น้อง คิดอยากคือเก่าล่ะจ้ารอบดึก อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเอาเองจ้ะพี่น้องจ้า พริกแดงกับพริกเขียวปั่นใส่กัน เปียกมะนาวถิ่มใส่น้ำพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องจ้า
แซ่บ
คือเป็นแต่แซ่บเป็นแม่
แม่น ที่ได้ใส่กรรไกรตัดเอาจ้ะ
จ้ะ นอนหลับเลยพี่น้อง แม่เพ็ญเราไปลอยต้มตะหึงมื้อนี้จ้ะ
จ้ะ คิดอยาก เพราะว่าแม่เจี๊ยบกับแม่เพ็ญบ่ได้กินข้าวเที่ยง
สีได้อยู่ตัวนั้น
แม่น
เปื่อยอยู่ตัวนั้นจ้ะ
จ้ำๆ โอ๊ย พี่น้อง โอ้ มีผักดอกจ้ะ
ผักบ่มีมัน
กินปั๊บโลดปั๊บโลด มาอีกนะ ขมขม
ใส่ขมบ่จ้ะแม่
ใส่แก่จ้ะ <coughs> หดก่อนละใส่อ่อน อันนี้ใส่แก่จ้ะ เป็นได
ขมลำจ้ะ
ขมลำ ไว้ค่ะ มันยามมื้อคืนน่ะ
ขมๆ มันๆ แซ่บเนาะ
บ่กล้าเอาหัวมันมา ใบตะไคร้ เอาแต่ใบมันมาจ้ะ ใส่ลูกชายไป ได้เข้าไปตอนนี้นั่นน่ะ
จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ ต้มใส่ไว้กิน
ตะไคร้หมด บ่ได้ซื้อมา แต่ว่าปลูกไว้กะกำลังงามจ้ะ บ่ทันได้กล้ากินปานใดน่ะ ใส่ขม ขมลำ สุด
ดึงดูดออกได้นะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ย เนาะ
เป็นจังได๋ ไส้มันดิ้น
โอ้ย จักระเป็นสั้นๆ จ้ะ ตากะลาย
ไส้มันดิ้น มันสิบ่พังลงนี่บ่ โต๊ะนี่
แล้วเป็นแนวใด กินแบบนี้ ดังกรอกกรอก แบบนี้ แบบนี้
เดี๋ยวคิดฮอดแม่มาจาม โอ้โอ้ดีดดีด
แบบนี้ น้ำมา
บ่มี
โอ้ ขมได้ใส่แบบนี้ สองพวง
ขมอำลำ
จิ้มซีฟู้ด น้องก็สิว่ามันลิ้นยาวเลยเนาะ แซ่บไหมพี่น้อง คือว่า ไม่ได้กินข้าวบุญจ้า เอาแม่กอดก่อน
จึ๊บ
ขมอำลำ ไม่เป็นไร กินไปเรื่อย ขันล้อมบอกของแม่เนี่ย
มันกินโคตรแซ่บ ใจก็แซ่บจ้ะ ขมๆอำลำใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยเข้ากันอำลำจ้ะ ความมันแม่นจ้ะ
ค่ะ
ทำน้อยไปเลยจ้ะ แซ่บ
มันบ่เที่ยงไปเนี่ย มันเลี่ยน โอ้ ขมเนาะ ขมอำลำจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
ใส่ขมอ่ะ ขนาดเมื่อก่อนว่าสิขมคักก็บ่ขมปานนี้ แม่กินแม่บักเขือแซ่บแซ่บ
มันเหรอ
จ้ะ จิ้มกับนี่ กัดหน่อยหนึ่ง จิ้มกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สวนซานมือกันอยู่
เห็นแต่แม่เพ็ญกินจ้ะ เคียชิมมันกันจ้ะ หวาน แซ่บ
พอแล้วจ้ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ
แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ดึกหลายแล้ว สมอยากอยู่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายจ้า